นอกจากครอบครัวที่สำคัญที่สุดแล้วคุณก็คิดถึงไม่น้อยเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับผม
นะฮะคันที่จะลงสนามมากแค่ไหนฮะ
ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีบาง moment นะที่เราแบบว่าคิดถึงรถอยากจะบิดคันเร่งอ่ะมันเสี้ยนคันเร่งอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าพอออกมาปุ๊บก็อาจจะต้องมารื้อฟื้นกันหน่อยเพราะว่าห่าง้หายไปนานอาจจะต้องปรับเรื่องของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆที่เราไม่ได้ใช้นานการไปขี่การเลี้ยวการอะไรเงี้ยครับพอได้จับรถบ่อยๆเข้าก็น่าจะเข้ามือเหมือนเดิม
โอ เอา สักพักหนึ่งครับ
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่า2คันนี้รุ่นไหนมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ครับ ทางยามาฮ่าเนี่ยมีการส่งนักแข่งไทยไปแข่งขันในระดับเวทีโลกด้วยคือรายการ
ครับ
World Superbike
อ่าฮะ
ครับลงในรายการ Super Sport 600 ใช่ครับเป็น
คือคันนี้เลยฮะ
Yamaha R6 คันนี้เป็นคันที่ใช้แข่งขันจริงเลย
อันนี้คือแข่งจริงๆได้เลยฮะกี่ซีซีครับคันนี้
ใช่ใช่ครับอันนี้600 cc ครับ 4 สูบ
600 ซีซีโอ้โหไม่ใช่เล่นๆนะฮะ
ครับ ใช่ก็จับตกแต่งเปลี่ยนเป็น fairing แข่งอย่างเบาะเนี่ยบางคนก็อาจจะแบบทำไมมันถึงแข็ง
อ่าฮะ
ไม่เหมือนเบาะเดิมๆก็คือว่าเวลานักแข่งเข้าโค้งเนี่ยมันจะต้องรับ feeling ในการกระแทกของพื้นถนน้
โอ โอเค
เราจะได้รู้ว่าช่วงล่างเนี่ยมันปรับแต่งมันเหมาะสมกับสนามที่เราจะแข่งหรือยัง
ถ้านุ่มไป feeling ก็
มันจะ
จะหายละ
soft เกินไปเราจะไม่ได้รับรู้ถึง feeling ถนนจริงๆเหนื่อยครับหายเป็นโล
โอ้เสียเหงื่อเยอะไหมเวลาแข่งทีเนี่ยเขาบอกว่าบางทีน้ำหนัก หายเป็นโลใช่ไหม
หายเป็นโลครับแค่ใส่ชุดแข่งอย่างเดียวเฉยๆก็เหนื่อยแล้วถ้าคนไม่เคยใส่
ก็ร้อน <laughs> ยิ่งบ้านเราเนี่ยมันเพราะฉะนั้น
มันร้อนใช่
max speed คันนี้เท่าไหร่ครับ
ก็น่าจะรวมๆ300 กิโลเมตรได้อยู่ใช่ครับ
300เลยเร็วสุดที่คุณเคยบิดไปเท่าไหร่ฮะ
ก็สมัยวัยรุ่นก็พอได้อยู่ประมาณพอได้อยู่
พอได้อยู่ ก็คือสุดของรถมันนะ
ครับใช่ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็น่าจะเบาลงละ
เบาลงเยอะแล้วก็เน้นไปในสนามมากกว่า
<laughs> ครับผมดีเลยครับส่วนคันนี้นะครับ
ครับปลอดภัยกว่า อันนี้เป็นยามาฮ่า R3 ครับเครื่อง300
ครับ
cc 2 สูบ
300ซีซีโอเคเล็กลงมาหน่อย
ใช่ครับ จะเล็กลงมากว่าคลาสนั้นครับ
โอเคคันนี้ก็เหมือนกันก็พร้อมที่จะลงสนามแข่ง
ใช่ครับถ้ารถก็คือถ้ายิ่ง CC สูงยิ่งคันใหญ่เนี่ยมันก็จะยิ่งเหนื่อยแรงเยอะกว่าแล้วก็ต้องเบรกหนักกว่านักแข่งก็ต้องมีทักษะที่ดียิ่งกว่า
โอ้ ครับ
ครับก็คือก็จะมีการเริ่มต้นจากคลาสเล็กขึ้นมาก่อน300 600 1000อย่างเงี้ยครับ
ก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
สรีระของคนไทยคือแน่นอนคือเล็กกว่าฝรั่งอยู่แล้ว
ครับ
มันดีหรือไม่ดีฮะแน่นอนตัวใหญ่แข็งแรงแต่ตัวเล็กก็น้ำหนักตัวเบากว่าคล่องกว่าไหม
ครับ ก็จะเลี้ยวพลิ้วกว่าแต่ว่าถ้าตัวใหญ่มากๆเนี่ยน้ำหนักภาระในการขับขี่อาจจะเยอะกว่ารถก็อาจจะวิ่งไม่ดีเท่าคนที่ตัวเล็กทีนี้ก็อยู่ที่สมรรถนะร่างกายของแต่ละคนด้วยในการฟิตร่างกายเนี่ยครับ
ผิวกว่า ใช่ไหม คือถ้าตัวเล็กแล้วแข็งแรงก็ยิ่งดี
ใช่ใช่ครับ
ชุดแข่งครับที่เราจะต้องใส่แข่ง
ครับผมวันนี้เตรียมชุดมาแล้วทั้งของผมและของพี่แมทธิว
มีผมด้วย
ใช่เดี๋ยวลองอาจจะลอง
โอเค
feel เป็นจำลองเป็นนักแข่งหนึ่งวันเลยวันนี้ว่าการใส่ racing suit เนี่ย feeling เป็นยังไง
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ One Day with Matthew รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ MONO29 กันนะครับ